เฮ้ย อะไรล่ะนั่น ทุกคนแวะดูก่อน อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหน ของดีรสเด็ดวันนี้คนยุคใหม่ต้องมี บอกได้เลยว่าอร่อยขั้นเทพ นี่เลย ทอดมันปลากรายผสมปลายี่สกคุณเอื้อ ต้นตำรับอาหารไทยแท้จากรุ่นยายย่า บอกเลยว่าใครได้ลองต้องพูดว่า โอ้ นี่แหละของจริง ใช้เนื้อปลากรายกับปลายี่สกเกรดพรีเมียม ปรุงเครื่องด้วยเครื่องพริกแกงไทยจากสูตรคุณยายคุณย่าที่เราทำเองทุกขั้นตอน บดนวดให้เนื้อเหนียวเด้ง แล้วนำไปทอดฟู นุ่ม หอม เครื่องอร่อยแบบไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มเลยก็ได้ วันนี้ของคุณเอื้อมีแบบสดไปทอดเองได้เลย เหมาะกับร้านอาหาร ร้านข้าวแกง พ่อค้าแม่ค้า SME หรือสมาชิกกลุ่มไลน์ในหมู่บ้านต่างๆ หรือใครอยากเอาไปขายต่อก็ได้กำไรงาม แบบทอดสุกพร้อมทาน คนยุคใหม่ต้องมี แค่แกะซอง อุ่นไมโครเวฟเพียงนิดเดียวก็ได้กินเลย อร่อย จะทานเล่นๆ เป็นออเดิร์ฟหรือเป็นกับข้าวก็อร่อยทุกแบบ ใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ คอมเมนต์อยากลองได้เลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ทันที มีทั้งขายส่งและขายปลีก มีบริการส่งถึงที่ ของดีแบบนี้อย่ารอช้า ทอดมันปลากรายผสมปลายี่สกคุณเอื้อ หอม นุ่ม หนึบ หอมเครื่องแกง เด็ดทุกคำ